ภาครัฐผนึกเอกชน จัด mega event Bangkok Entertainment Week รับอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่หอศิลปะกรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานแถลงข่าว Bangkok Entertainment Week ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงาน mega event ของกรุงเทพมหานครค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปตามด้านในกันค่ะ 7 องค์กรภาครัฐทั้งกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานคร และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ผนึกกำลังครั้งสำคัญ ร่วมกับเครือข่ายภาคเอกชน ผู้จัด 4 อีเวนต์ใหญ่ ร่วมกันจัด mega event ด้านดิจิทัลคอนเทนต์และธุรกิจบันเทิงครั้งสำคัญแห่งปี ภายใต้ชื่อ Bangkok Entertainment Week ค่ะ
Hey, wait a minute, just a minute. I was ready for the flight. Got my bags
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณสุภวรรณตีรรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ งาน Bangkok Entertainment Week เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ค่ะ งาน Bangkok Entertainment Week เนี่ยจะเป็นเวทีของทั้งตลอดทั้งอาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่ 27 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม ที่งานหลักๆ 4 งานด้วยกันที่อยู่ในโปรไฟล์ของดิจิทัลเกม toy แอนิเมชันนะคะเขาจะมารวมตัวกันจัดนะคะ งานแรกก็คือ Bangkok Comic Con งานที่ 2 คือ Thailand Comic Con งานที่ 3 ก็คืองาน Toy นะคะ Thailand Toy Show แล้วก็งานสุดท้ายจะเป็นงาน International Digital Content นะคะ ซึ่งทั้ง 4 งานเนี่ยมีโปรไฟล์เดียวกันก็คือใกล้เคียงกันก็คือส่งเสริมให้มีเรื่องของรูปแบบของดิจิทัลการ์ตูนคอนเทนต์ character เกม แล้วก็ของเล่นต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานนะคะ จะเป็นเจ้าภาพของคนที่อยู่ในวงการ entertainment ดิจิทัลเกมการ์ตูน แล้วก็ของขวัญของเล่นเนี่ยเขามารวมตัวกันอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ก็อุตสาหกรรมแอนิเมชันของไทยก็ค่อนข้างจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ ในแง่ที่เราเป็น outsourcing มาก่อน คือที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติเนี่ยครับจะส่งงานมาให้เรานะครับ แล้วก็ส่งงานมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในเรื่องของฝีมือ อันที่หนึ่งนะอันที่สองคือเรามีบุคลากรด้านนี้เยอะที่สุดในอาเซียน เรามีมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนด้านนี้อยู่ประมาณเกือบ 30 แห่ง ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรามีเด็กจบในด้านนี้นะครับประมาณเกือบ 3,000 คน เพราะฉะนั้นเรามีบุคลากรที่มีศักยภาพสูง แล้วก็สามารถจะตอบโจทย์ได้พอสมควรครับ
Hey, wait a minute, just a minute. I was ready for the flight. Got my bags packed, Waiting on the driver curbside. So just a minute, take a minute for the
งานนี้นะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2558 ค่ะ ณ จุดจัดงานต่างๆ ตลอดเส้นทางรถไฟฟ้า BTS นะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ